ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะคะ เดินอีกแล้วนะคะทางนะคะ จะไปสอบนะคะวันนี้จะไปสอบที่เยินเชอปิงนะคะ สอบข้อเขียนนะคะ ข้อเขียนในการขับรถนะคะ สอบใบขับขี่หลังจากที่คล่ำเข่งคล่ำเข่งคล่ำเข่ง หลังจากที่ติวด้วยตัวเองนะคะ อ่านข้อสอบแล้วก็ทำในบททดสอบนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ที่เราคำเคร่งคำเคร่งนะคะ ซีเรียสมากนะคะ ไม่ได้ไปติดไม่ได้ทำอะไรใน YouTube เลยนะคะ ก็ เดินทางไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะว่าวันนี้จะสามารถสอบได้หรือเปล่านะคะ ไปค่ะเดินทางไปเลยค่ะ แล้วนะคะผลสอบครั้งที่หนึ่งนะคะ กินแห้วอีกแล้วค่ะไม่ผ่านนะคะ ห้าสิบสองคะแนนนะคะ เราได้แค่สี่สิบแปดนะคะ ไม่ผ่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เดินทางไปสอบอีกแล้วนะคะ เป็นครั้งที่สองนะคะ สอบนะคะ สอบซ่อมนะคะ ซ่อมแล้วซ่อมอีกนะคะ สอบข้อเขียนในการขับขี่เป็นครั้งที่สองนะคะ วันนี้จะไปสอบที่เคิบเดอร์ ขับเดอร์ <laughs> ขับเดอร์ เราตามมาเลยนะคะว่าผลสอบจะเป็นอย่างไรนะคะ ผลสอบครั้งนี้ <laughs> เราก็รับประทานแห้วอีกแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ สู้ๆค่ะ ต่อไปนะคะ ครั้งที่สามค่ะ สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ อากาศหนาวมาก อากาศหนาวนะคะ มีหมอกลงเยอะมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ ดูสังเกตจากด้านหลังนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปในเมืองนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เช้านี้นะคะที่ประเทศสวีเดนนะคะ หมอกหนามากเลยนะคะ หมอกหนามากเลย ตอนนี้ก็ไม่เช้ามากนะคะ ประมาณเก้าโมงนะคะ ดูหมอกนะคะ หมอก หมอกจางๆหรือควัน สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ดีใจที่สุดเลยไปสอบไปกับไปสอบข้อเขียนมานะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะคะ ครั้งที่สามนะเน้นเป็นครั้งที่สามนะคะ ข้อเขียนนะคะ วันนี้ผ่านแล้ว โอ้ยดีใจมากเลย <laughs> เดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าเป็นแบบไหนนะคะ แต่วันนี้เรากลับมาแล้วเราผ่านแล้วนะคะผ่านแล้วชัยโยชัยโย <laughs> เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ เช้านี้นะคะเรามีนัดนะคะ เรามีนัด เรามีนัดกับการสอบเอ่อขับขี่นะคะ วันนี้เป็นการสอบนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะ เราได้สอบข้อเขียนแล้วก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปสอบขับรถนะคะ ถ้าขับผ่านวันนี้เราก็จะได้ใบขับขี่นะคะ เดี๋ยวลองดูกันนะคะ เดี๋ยวไปด้วยกันค่ะ วันนี้ไปสอบที่ Falköping นะคะ ใกล้ๆบ้านของเรานะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที ไปค่ะ ไปค่ะ ตามมาเลย ช่วงที่เราเดินทางไปสอบขับขี่นะคะ เราตื่นเต้นมากนะคะ ก็เลยไม่ได้บันทึกวิดีโออะไรไว้เลยนะคะ ก็เดินทางไปด้วยความตื่นเต้นและประหม่านะคะ ที่เราจะสอบขับรถในสวีเดนนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ แล้วเราก็ได้ใบขับขี่มาแล้วค่ะทุกๆท่าน ก็ขอขอบคุณนะคะ โรงเรียนสอนขับรถที่ Falköping นะคะ Flinks Trafikskola นะคะ ขอบคุณมากค่ะ และนี่ก็คือเจ้าของเจ้าของโรงเรียนนะคะ แล้วก็เป็นครูสอนขับรถด้วยนะคะสำหรับคนนี้ก็คือครูสอนขับรถของเรานะคะ ใจดีมากๆนะคะ ทั้งสองท่านนะคะ จริงๆแล้วมีสามท่านนะคะ แล้วก็มีท่านผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ของโรงเรียนนะคะ แล้วก็นี่ครูอีกคนหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ใจดีนะคะ น่ารักมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ thank you tack så mycket Tack så mycket. นี้เราจะมาฉลองนะคะใบขับขี่ของเรานะคะ ด้วยเค้กไอศครีมเดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ นี่คือเค้กไอศครีมนะคะ นี่นะคะมาค่ะ มากินไอศครีม เค้กไอศครีมนะคะ ฉลองที่ได้ Körkort นะคะวันนี้ ใบขับขี่ เป็นเลยยังไงล่ะไอ้ใบขับขี่ นี่นะคะ มาดื่มกาแฟนะคะ มาดื่มกาแฟกันค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ หนังสือดีๆจากคุณครูมะกรูดนะคะ มะกรูดมะกรูดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ การอ่านหนังสือเล่มนี้ดีมากค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับโรงเรียนที่สอนขับรถให้นะคะ ก็คือโรงเรียนตามนี้เลยค่ะ ที่ Falköping นะคะเขาดีจริงๆนะคะน่ารักมากค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะครูฝึกส่วนตัวนะคะคุณยุวานอันเดอร์ชอนขอบคุณมากค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมช่อง Cheera dang พาชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ Körkort นะคะใบขับขี่มาเรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะให้ดูบ๊ายบาย